เป็นอย่างไรบ้างครับในบทเรียนที่ผ่านมา เราได้ทำความรู้จักกับตัวเลขจีนตั้งแต่ 1 ถึง 10 อย่างสนุกสนานไปพร้อมๆ กับตาตาแล้ว แต่ในโลกแห่งการค้าขายจริงนั้น ตัวเลขเพียงหลักหน่วยคงไม่เพียงพอต่อการซื้อขายสินค้าที่มีราคาสูงอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นในบทเรียนนี้เราจะก้าวไปอีกขั้น เตรียมพบกับการนับตัวเลขจีนที่ใหญ่ขึ้นตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบอกราคาและการซื้อขายสินค้า เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ที่จำเป็น และหลักการประกอบตัวเลขที่เข้าใจง่าย เพื่อให้คุณสามารถสื่อสารเรื่องตัวเลขได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจ ทุกคนพร้อมที่จะสู้กับตาต้าแล้วหรือยังครับ ไปนับหนึ่งให้ถึงหมื่นกันเลยครับ
ตาต้าเป็นไง สนุกกับการนับเลขจีน1ถึง10 แล้วใช่ไหมล่ะ ต่อไปเราจะมานับหลัก10ถึงหลักหมื่นกันนะ พร้อมจะไปสำรวจโลกตัวเลขที่ใหญ่ขึ้นหรือยัง
พร้อมครับ ผมอยากเก่งเรื่องตัวเลขจีนมากๆเลยครับ ตาตาพร้อมที่จะเป็นนักคณิตศาสตร์จีนแล้ว
<laughs> เก่งมากค่ะ ความมุ่งมั่นเยี่ยมยอดเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
มาเริ่มกันที่คำศัพท์ใหม่ก่อนเลย นี่คือตัวเลขอะไรจ๊ะตาต้า
คำนี้ไม่เห็นใหม่ตรงไหนเลย ผมรู้อยู่แล้วครับ นี่คือเลข 10 ออกเสียงว่าชือไงแหละครับ
<laughs> ใช่จ้า เพราะตัวเลขหลักสิบยังไงก็ต้องมีเลข10เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะเอา 10 ไปผสมกับเลขอื่น ๆ ได้ยังไงบ้างนะ ตาตาลองนึกภาพตามนะ
การบอกเลขภาษาจีนหลักสิบถึงหมื่นไม่ยากหรอกนะ ใช้หลักการในการบอกตัวเลขแบบเดียวกับคำอ่านตัวเลขในภาษาไทย เช่น 65 ภาษาไทยออกเสียงว่า 6 10 5 ภาษาจีนก็อ่านเรียงแบบคำอ่านภาษาไทย 6 คือ เลี้ยว 10 คือฉือ 5 คือ อู 65 ในภาษาจีนจึงออกเสียงว่า เลี่ยวฉืออู ตรงกับคำอ่านภาษาไทยเลยจ้า
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ง่ายจัง เหมือนเอาเลขมาต่อกันเลยครับ
ใช่แล้ว งั้นตาต้าลองพูดดูนะ ตัวเลข 38 ภาษาจีนต้องพูดว่าอย่างไงนะ
38เหรอครับ 3 ก็คือซาน10 คือฉือส่วน 8 คือปารวมกันก็อ่านว่าซานฉือปาใช่ไหมครับทิงถิง
答案正确คำตอบถูกต้องเลย งั้นตาต้าและเพื่อนๆ ลองตัวเลขนี้อีก 99 ภาษาจีนคือ
ง่ายมาก 99 ภาษาจีนก็คือจิ๋วชื่อเจียวใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้อง ถิงถิงว่าตาต้าเริ่มเข้าใจแล้ว งั้นเราไปต่อที่หลักร้อยเลยนะ คำว่าร้อย ออกเสียงว่า ป่าย อีกทีนะ ป่าย เช่น 100 จะออกเสียงว่า อี้ป่าย 200 ก็ออกเสียงว่า เอ้อป่าย หรือ เลี้ยงป่าย แล้ว 300 ล่ะ ตาต้าว่าออกเสียงว่าอย่างไร
อ๋ออ๋ออ๋อ300ง่ายมาก ก็ออกเสียงว่าซ่านป่าย ใช่ไหมล่ะครับ ผมเดาออกแล้วว่าหลักร้อยต้องพูดยังไง เช่น 105 ก็จะพูดว่า อี้ป่ายหวู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่จ้า ถ้าตาต้าออกเสียงว่า อี้ป๋ายอู่ แบบนั้นจะหมายถึง 150 จ้า มีข้อควรระวังนิดนึงนะตาต้า ถ้ามีเลขศูนย์ขั้นกลาง เช่น 105 เราต้องใส่หลิง ที่แปลว่าศูนย์เข้าไปด้วยนะ กลายเป็น อี้ป่ายหลิงอู่ค่ะ ตาต้าลองออกเสียง 105 ดูสิคะ
อ๋อ ต้องมีหลิงด้วยนี่เอง ยี่ปายหลิงหมู่ ผมเกือบพลาดไปแล้ว ลองพูดอีกทีละกัน ยี่ปายหลิงหมู่ แบบนี้ใช่ไหมถิงถิง
ใช่จ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จำไว้ว่าถ้ามีศูนย์อยู่ตรงกลาง ต้องมีหลิงนะ เก่งมากที่สังเกตเห็น งั้นตาต้าและเพื่อนๆ ลองมาฝึกพูดตัวเลขภาษาจีนหลักร้อยอื่นๆ ดูไหม ดูซิว่าจะเข้าใจจริงหรือเปล่า อย่างตัวเลข 472 ภาษาจีนพูดว่ายังไงนะ
472 ง่ายมากเลย 4 ก็คือซื่อส่วนร้อยก็คือป่าย 7 ก็คือชี 10 คือฉือและ 2 ก็คือเอออ่านเรียงแบบคำอ่านภาษาไทย 472 อ่านว่าซื่อป่ายชีฉือเออใช่ไหมล่ะ
หืม เก่งมาก งั้นลองอีก 631 ภาษาจีนพูดว่า ลิ่วเซินอี แบบนี้หรือเปล่า
ฮ่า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 ถิงถิง อย่ามาหลอกผมซะให้ได้ ไม่ใช่ลิ่วซานอี เพราะต้องพูดคำว่าร้อยคือไป และ10คือฉีด้วย 631 ก็คือ ลิ่วไปซันฉืออี แบบนี้ไงล่ะครับ
<laughs> แสดงว่าตาต้าเข้าใจแล้วจริง ๆ ขนาดถิงถิงหลอกยังรู้เลยว่าที่ถูกต้องต้องพูดยังไง งั้นเราไปที่หลักพันเลยไหม
อือหือ ได้เลยได้เลย
คำว่าพันในภาษาจีนคือเชียน อีกครั้งนะ เชียน ไหนตาต้าลองออกเสียงดู
เชียน เชียน ออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้า 1,000 ก็ต้อง อี้เชียน ใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้ามีศูนย์ขั้นกลางแบบ 1,008 ภาษาจีนก็จะพูดว่า อีเชียนหลิงปา นะจ๊ะ แล้วถ้า 5,368 ภาษาจีนต้องพูดว่าอย่างไรคะตาตา
5,368 ง่ายมากผมเข้าใจแล้ว 5 ก็คือ อู ส่วนพันก็คือเชียน 3 คือซันร้อยคือป่าย 6 คือลิ่ว 10 ก็คือฉือ สุดท้าย 8 คือปา รวมกัน 5,368 ก็คือ อู่เชียนซันป่ายลิ่วฉือปา ยังไงล่ะครับ
ว้าว ตาตาเก่งขึ้นมากเลย งั้นไปที่หลักหมื่นเลยนะ คำว่าหมื่นในภาษาจีนพูดว่า ว่าน ออกเสียงอีกครั้งนะ ว่าน ไหนตาตาลองพูดดู
หมื่นคือว่าน ผมเข้าใจแล้ว งั้น 75,368 เราแค่เพิ่มคำว่า 70,000 ในภาษาจีนเข้าไปข้างหน้า คือชีว่าน อูเชียน สั้นป่ายลิ่วชิปา แบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลย ใช่เลย หลักการอ่านแบบเดียวกันเลยจ้า ตาต้าเก่งมาก งั้นเรามาทบทวนคำศัพท์ใหม่กันอีกทีนะ 10 คือ十十ร้อยคือ 百百พันคือ千千ส่วนหมื่นคือ 万万ตาตาและเพื่อนๆ ลองอ่านให้ถิงถิงฟังอีกทีนะ
10ร้อยพันหมื่นสี่คำนี้ง่ายนิดเดียว ออกเสียงว่าฉือ10ป่าย ร้อย เชียง พัน ว่าน หมื่น
ถูกต้องค่ะ ตาต้าจำได้แล้ว ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาสนุกกับกิจกรรมทบทวน ถิงถิงจะเขียนตัวเลขขึ้นมา ให้ตาต้าลองอ่านออกเสียงเป็นภาษาจีนดูนะ
好的ได้เลยครับ ตาต้าพร้อมแล้วครับ ถิงถิง
เลขนี้คืออะไรคะ
อ๋อ 25 ภาษาจีนพูดว่า เออฉืออู่ เป็นไงล่ะครับ ผมตอบถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้อง เก่งมาก แล้วเลขนี้ล่ะ
ง่ายสุดๆ 150 ภาษาจีนพูดว่า อี้ป๋ายอู่ฉือ
โอ้โห ตาต้านี่เก่งจริง ๆ แล้วก็ต่อไปเลขนี้ยาวหน่อยนะ
เลขนี้ง่ายมาก ภาษาจีนพูดว่า2345เป็นไงล่ะครับ ผมบอกแล้วว่าผมจำได้และพูดไปแล้ว
จ้าจ้าจ้าถิงถิงเชื่อแล้วจ้างั้นข้อสุดท้ายหลักหมื่นตาต้าลองให้เพื่อนๆทาย แล้วตาต้ากับถิงถิงมาช่วยกันเฉลยให้เพื่อนๆ พร้อมกันดีไหม
ได้เลยครับ เพื่อนๆลองทายดูครับ เลขนี้พูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรครับ
เอาล่ะ ตาต้าเรามาเฉลยให้เพื่อนๆกัน
จัดไป เลขนี้ภาษาจีนพูดว่า 63,951เป็นไงครับ เพื่อนตอบถูกไหมครับผม
เหินปัง ยอดเยี่ยมมากตาต้า อ่านถูกทุกข้อเลย ตอนนี้เรามีความรู้เรื่องตัวเลขจีนที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับการช้อปปิ้ง ในบทต่อไป ในบทหน้า เราจะมาเปิดกระเป๋าศัพท์วิเศษสำหรับการถามตอบราคาและซื้อขายกันนะจ๊ะ
ดีเลยครับ ผมอดใจไม่ไหวแล้ว งั้นเราไปดูของตรงนั้น แล้วเรียนรู้คำศัพท์การซื้อขาย และชื่อสินค้าต่างๆ กันในบทต่อไปกันเลยครับ